เดินทางมาไกลนะมาเขารีดเริ่หน่อยเพราะว่าง,งานเยอะ <c oughs> งานที่เคนด้าเยอะตเออทำที่พอสล็อปที่เป็นรักก็คือเวลาที่ เรเรียนสมาธิจบเทอมเิอมที่หนึ่งก็คอรัสละเทอมที่สองก็คอรสละเทอมที่สามไม่มีก็หยุดแล้วก็เลยทำงานเกี่ยวกับแ็่450นาทีแล้วก็เขียนอะไรต่งตางๆ งานก็เยอะเดินทางก็เลยเหื่อยแต่วันนี้หายแล้วส <c oughs> <c oughs> องวันนนั้ยังไม่หายทีวันนี้หายแล้ว <c oughs> ก็วันนี้หายก็จะเลือกเทศกัน <c oughs> ความเทศกันก็แล้ก,กันวันนี้ <c oughs>

เพุทธะนุสติเนจจ่าตุคังมรณะสติอิมาจตุรารากาตับาจารุปัสสนะอิมัจสัรมปริยายสัตโธสทายสสัมเณตสัจจะธรรมโสตบบติ นักบัดนี้อาจรมาจะได้แสดงธรรมมีคาถาพันรณาครรสอนขององค์สมเด็จประสังมาสมุติเจ้าเพื่อจะได้เป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพบุญขุศสนท้องสาธุชนทันทง้งหลายที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าเดินทางมาเพื่อให จะได้บังเห็ญการกุศลำนักสิวัตธกรรมมงคนนี้วันนี้ก็จะได้นำคำสังสอนที่สูงสักหน่อยเพื่อที่จะได้ให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นสูงสุดอย่างดำพระองค์กระเสด็จอย่างกลางพระองค์กรแสดงอย่างสูงพระองค์ประสดง เพราะฉะนั้นจึงได้ดีคำว่าอาทิกรรยานังามในเบื้องต้นคือศินมัชเทกริยานังามในท่ามกลางคือสมาธิปริโยสานักริยานงามในที่สุดคือปัญญาท่านทั้งหลายในที่สุดก็มาเสริจด,ด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นพระองค์จึงได้ทรงสแสดง ผลทางที่เรียกว่าไปสู่วิปัสนาพระพุทธเจ้าแสดงว่าพุทธานุสติพุทธานุสติขอการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเมตตาจะกก็ให้ทีการอาภัยต่อกันอาตูพังก็พิจารณาความไม่งามไม่สวยมาอตาน พุทธารุสติเมตตาจาอาจุภะมรณัสเตในเีศสุดก็พิจารณาถึงความตายทั้งสี่ประการนี้เป็นหนทางนำไปถู่วิปัสนาเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจึงเข้าใจว่าพุทธานุสติเมตพุทธานุสตินั่นคืออะไร เราพากันทำสมาธิเราลึกพุโทโธนั่นแหละเรียวกว่าพุทธ,ธานุสติเพราะฉะนั้นการที่ท่านทั้งหลายจะขึ้นหอสูงหอจะสูงถึงร้อยยี่สิบชั้นท่านทั้งหลายก็ต้องขึ้นตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งท่านจะไปกระโดดชั้นไปเลยไม่ได้เพราะฉะนั้นมีปัสสนาพระองค์ก็แสดงพุทธ,ธานุสติ ให้เราเลอกถึงคุณพระพุทธเจ้าทั้งทีเพื่อที่จะกำจัดอารมณ์ในวาระแรกวาระแรกที่เราจะเข้าสมาธินั่นะทุกคนจะต้องมีอารมณ์อารมณ์มันนี้ทิ้งไม่ได้ถ้าทิ้งเมื่อไหร่ก็คือคนตายแต่ว่าอารมณ์มันก็มีทั้งดีทั้งชั่ว พราะฉะนั้นอารมณ์ที่เรียกว่าเป็นอารมณ์ที่ทำให้เราสงบนั้นก็คือพุทธพุทโธนั้นแปลว่าความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ที่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็คือเรากำจัดอารมณ์ได้ถ้าเรากำจัดอารมณ์ไม่ได้ก็ถือว่าไม่บริสุทธิ์แต่พอเรากำจัดอารมณ์ได้ก็ถือว่าบริสุทธิ์ก็ถือว่าขึ้นบันไดขั้นตอน ยังไงเสียจะขึ้นสาราหรือว่าจะขึ้นเจดีย์พระมหาเจดีย์วัดธรรมมงคลเนี่ยสูงเก้าสิบเจ็ดเมตรก็ะจะต้องขึ้นตั้งแต่บันตดแรกจะไปขึ้นบันไดเลยสูงเลยนะ่นไม่ได้ฉันนใดก็ดีการที่เราจะนำจนิตของเราเข้าสู่วิปัสสนานั้นจะต้องชำระ เหมือนก,น,กนกันกับเราที่จะเข้าบ้านตั้งแต่สมัยก่อนโน้นเขาไม่ค่อยมีรองเท้ากันโบราณเขาจะต้องล้างเท้าก่อนถึง่ะได้ขึ้นไปบนบ้านอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นหรือเราจะนอนที่นอนของเราก็ตามตามธรรมดาต้องปัดกวาดจะให้มันมีแมมป่องหรืให้มันมีมดแห้มันมีฝง แล้วเราก็จะได้นอนสบาย,ยานีเรียกว่าปัดให้นอนเสียก่อนหรือเวลาที่เราจะเข้าบ้านเราก็เราก็ต้องเข้าทางประตูเราไปเข้าทาหน้าตา่างอย่างนี้เป็นตน้นนี่คือพุทธ,ธานุสติพุทธ,ธานุสติก็เรียกว่าการที่จะเข้าสู่ปฐมฌานก็จําเป็นที่จะต้องมาทำระอารมณ์ให้จิตเป็นหนึ่งเสียก่อน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเมื่อพระองค์จะสเสด็จดับขันธ์ข้าปารินิพพานพระองค์ก็ทรงทำตัวอย่างให้เห็นอยู่แล้วว่าพระองค์เข้าปฐมระชานทุติยชานจติยชานจ,าานจาตุตชานแล้วก็ไปถึงอากาสารนจายยัชนัตฌาน กิจยัตยัตนาการเนืสัญญาณสัญญายัตนาการหรือว่าวิจยาณัญาณยัตนาการารวมกันแล้วก็เป็นรูปปฌานสี่แล้วพระองค์ก็ถอยกลับมาจากอนเนวสัญญาณสัญญายัตนามาถึงกระทั่งถึงจตุทการแล้วพระองค์ก็ถอยมาถึงถทุกตานติยการ สุติยชนก็ปฐมประานแล้วพระองค์ก็เข้าผฐมประชานแลสะสุตติยชนถ้าสติยชนเข้าจตุติฌา,า,านพระองค์ก็ไปนิพพานตรงจตุติฌานนี่เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างเพราะฉะนั้นการที่เรานงสมาธิบุถุรมพุทโธนั้นเดี่ยวฝ่อพุทธานุสติ เมื่ออารมณ์ต่างๆที่มันเป็นจุดต่างอารมณ์ต่างๆที่มันเป็นเครื่องทาให้เกิดอุปทานอารมณ์ต่างๆเหล่านี้เลยอารมณ์ขู่พิยบาทอารมณ์อาฆาตอารมณ์จองเวนอารมณ์ปัสสาวะต่างๆเหล่านี้เรียกว่าอารมณ์ทั่วหรือว่าอารมณ์ไม่ดีและอารมณ์เหล่านี้มันจะกลายมาเป็นอุปทานอุปทานมันก็กลายเป็นจุดดำ มันเป็เจ้าฝังสนิทเพราะว่าฉะนั้นเมื่อเราจะต้องแก้ไขก็ต้องแก้ไขในข้อที่สองว่าเมื่อพุทธ,ธานุสติเมตาามตาจาเมตตาจาคือฐานที่มีความรักใครหรือว่ามีการที่ช่วยเหลือสึงกัะการตลอดกับกระทงการเสียสละอารมณ์ต่างๆแบบนี้ให้ ผูพยาบาลระฆังจอเวรนั้นเลิกไปอย่างนี้ก็จะถือว่าเมตตาถ้ามีถ้ามเมตตาไม่พอใหไอการที่จะถอนอารมณ์ที่ผูุกกระชื้ฝัง่านอีกว่าเราจะมันฆ่าเราเราก็ต้องฆ่ามันมันทาร้ายเราเราก็ต้องทาร้ายมันมันตีเราเราก็ต้องตีมันในที่สุดแล้วในที่สุดมันก็ทำกันไปทั้งคู่ เมื่อพางไปทั้งคู่ก็ถือว่าใช้ไม่ได้พระพุทธเจ้าึ็ตรัสเมตตาเอาไว้ว่าเมตตาหน้าใครมันจะด่าแค่คู่คูคก็ทำเฉยซะมันด่าว่าหมาเราไม่มีหางก,ก็เราก็หัวร้อมมันเสลยอย่างนี้และมันก็หายโกรธกันแล้วก็ไม่ต้องวิวาทกันเพราะฉะนั้น ในเมื่อเวลาที่จะทำจิตของเราให้สูงขึ้นนั้นมันต้องไปมันต้องหาพันหานแก้ไขตั้งแต่ระยะต่ำๆที่ไปบางคนมาคิดว่าโอ้ปัจพราแล้วสมถานถาไม่เอาแล้วไม่ก็ไม่ได้เคลื่อนบันไดขึ้นเรือขึ้น,น,นอาคารไม่ขึ้นบันไดข,ไขั้นหนึง่งก็ไม่ขึ้นขั้นอื่นมันก็ขึ้น,ไม,นไม่ได้ ยังไงเสียมันก็ขึ้นไม่ได้มันเป็นจำเป็นที่จะต้องขึ้นไปตั้งแต่ั้นหเึ่งขึ้นไปเป็นต้นเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วมอเราก็จะได้ไปพบความอาภัยเพราะเมื่อเราทำจิตของเราให้อารมณ์นี้มันออกไปได้แล้วมาไอจิตนี่มันจะเกิดอภัยขึ้นมาเองมันเป็นอโตมันิอเหมือนกันกับเรารับประทานอาหาร เรารับประทานอาหารเรารับประทานไปแล้วความอิ่มมันจะเกิดขึ้นมาเองเราไปสมมติมันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องพอเพียงแก่ความต้องการเมื่อเวลารับประทานไปแล้วอิ่มออาดีเราเรู้แล้วว่าเราอิ่มนี่คือสิ่งที่เป็นความจริงเหมือนกันกันกบว่าเมื่อเราจะละอุปทานต่างๆแล้วนี่ เมื่อเรากําจัดอารมณ์ได้แล้วเนี่มันละเองมันมันจะเป็นจุดแดงจุดดำที่ไหนมันก็ละเองมันมันก็นอภัยเองมันเราไม่ต้องไปตั้งท่าตั้งทางอะไรทั้งสิ้นขออย่างเดียวสร้างพลังจิตนี้ให้เพียงพอด้วยการกจัดอารมณ์นี่เป็นข้อที่สองแล้วข้อที่สามต่อไปนั่นเรามก็ สแสดงให้แกกพิสูจทั้งหลายเช่นอย่างพระพิษุ์เมื่อบวชเข้ามาแล้วนี่อุปชาก็ต้องสอนว่าเกสาโรมานะะัขาทันตาตาโจบอกว่าร่างกายนี่มันไม่ใช่ตัวตนนะ,ะดูสิเกสานนี่มันก็ผมมันตัวตนเมื่อไหร่โรมานี่ก็ขนนักขานี่ก็เล็บทันตานี่ก็กวันตะโนีนก็หนัง มันสั่งก็เลือแล้วก็สารพัดตับไต่ไส้กุ้งอะไรต่างๆเหล่านี้มันไม่เออมันเป็นท่าทั้งสีดินน้ำไพรลมเนี่เพื่อทงนี้เพื่อที่จะให้จิตใจเนี่ยไม่ต้องไปหลงในกิเลสเพราะในเมื่อเวลาที่คนที่บวชเข้ามาเป็นพระภิกษุแล้วก็จำเป็นที่จะต้องบำเพ็ญเพียนมีความทั้งวอ มีการปฏิบัติมีการทำจิตใจให้สงบระงับไม่ใช่ว่าบวดแล้วไปยังจะต้องไปเอาโรคีเรื่องโรคอะไรต่างๆเข้ามาวุ่นวายพระองค์ก็จึงได้สมสแสดงว,ว่าอาสุภังบอกวราไเจอหนานะให้เป็นอสุภะร่างกายนคนเราเนี่ยมันเป็นอสุภนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ถ้าลองเราลองลองคิดดูว่า เมื่อเวลาเราสิ้นลมหายใจแล้วเนี่ยตรงไหนที่มันดีมั่นดูดูซีตรงที่มันดีที่ว่าดีนะมันดีตรงไหนนี่คืออุบายวิธีที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้พระสงฆ์ทั้งหลายที่บวชไปแล้วในพระพุทธศาสนาจะต้องพิจรารณาว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่เป็นอย่างนี้แล้วก็เรียกว่าอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนอาหารก,ก็เป็นตัวตนมันเราบอกว่าอย่าแก่มันก็ต้องต้องไม่แก่บอกว่าอย่าตายมันก็ต้องไม่ตายแต่มันบอกมันไม่ได้ถึงเวลาแก่ต้องแก่ถึงเวลาตายต้องตายอย่างนี้นีเรียกว่าอาถรรพมรณสตินั่นก็คือว่าแน่วแน่ชื่อว่าเ,เราเนี่ยไม่มีเวลาที่จะอยู่คับพาได้ แต่ไ่อยู่100ยร้อปีพันปีอะไรมันอยู่ไม่ได้ถึงเวลามันก็จะต้องสละสังขารออกไปตามเรื่องตามราวของอโลกาวิสัยหรือโลกีวิสัยมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายในการที่พระพุทธเจ้าสแสดงอุบายวิธีของการที่จะนำจิตของบุคคลเข้าสู่วิปัสสนานั้น แล้วองได้ทรงสแสดงไปถึงว่าพาาาุทธุสติเมตตาจอตุธรรมระนัสติจิมาจัสุรารักขาการสบาจาวิปัสนาก็ให้เข้าใจว่าเมื่อเราดำเนินเช่นนี้ไปได้แล้วมันก็เป็นงวิปัสนาคือทำที่สูงสุดอย่างไรก็ตามทำสูงสุดนั้นที่จะเป็นไปได้ ก็ะจะต้องอาศัยที่พวกเราสะสมะบารมีสะสมสมาธิสะสมบุญกุศลในที่สุดมันก็การบรรลุอริยบุคคลมันก็เสึ้นแก่พวกวเราเราเพราะเห็นที่เราได้สะสมบุญกุศลววาสนาบ,รบนารมีต่างต่างเท่หนี่การแสดงธรรมในวันนี้ต้องการจะให้ท่านทั้งหลายรู้ว่า คำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้ถึงพระคุณานแล้วก็คำสอนของพุทธศาสนานสอนท่านทั้งหลายให้ถึงสวรรค์เอ่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเกิดสามารถจิตตบดานให้ท่านทั้งหลายเกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนามีความดูเกณฑ์เป็นตบตามอัตภาพนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียบว่า อาทิกิยานาง,งานในเบื้องต้นคือสิ่งมัจเชกิยานางในท่างกายคือสมาธิปริโยสานะกกิยานางงามนาีุ่ดคือปัญญาเทศนาวรนอาวสรนการเป็นที่ตกลงแห่งพระธรรมเทศนาพระโอษรในเร่องทั้งหลายตองระสบด้วยอายุวนะันนั Tukar berdoa Ruh Tiga Mencipta Dan Asal Sumpah Tifat Dan Amun Kun Kun Masu Tukar Dan Laksa Dema Iwan Pemindu Prakara Kedih